ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยนะ ฉันเป็นน้องของพี่สีเขียวนะ พี่ชูใจจะให้ฉันสีอะไรเหรอ
ได้ เตาให้
โอเค
สีนี้ดีกว่า
เอาให้หนูสวยๆเลยนะพี่ชูใจ
นี่ไง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็เด็กก็ดี
เฮ้ย มันคือสีอะไรอะพี่ชู อย่าออกนอกเส้นมากนะ เดี๋ยวมันเลอะหน้าหนูนะ เฮ้ย เฮ้ยระบายดีๆ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยระบายดีๆหน่อยสิพี่ชูใจอะ เฮ้ยโอ้ยหน้าเลอะไปหมดเลย โอ้ยหน้าเลอะไปหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าเลอะโอ้ย ไอ้หน้าฉันเป็นสีม่วงม่วงหรือเปล่า เฮ้ยพี่ชูใจนี่มันสีแดงนี่นะ
เอออะไรขึ้นกันเนี่ย
พี่ชูใจหนูเป็นกระต่ายสีแดงเหรอครับ
ค่ะ
พี่ชูใจระบายดีๆหน่อย หนูอยากสวยเหมือนพี่สีเขียวเขานะ โอ้ยพี่ชูใจตั้งใจระบายหนูหน่อยเท
ไม่อยากตั้งใจ
หนูก็เสียใจสิ
ได้ได้
ว่าอ้ายตีหนูทำไม